8 ปีเนี่ยแหละมันยังไม่ได้นานขนาดนั้น
ก็
ผู้สาวขาเฟี้ยวหนูเคยฟังใช่ไหมลูกหนูเคยฟังใช่ไหมคะเต้นได้ไหม จริงเหรอ
กูอยู่นาน
มันมีท่าเต้นนะ
รู้สึกแก่จังวะ
เพลงนี้ นี่จริงๆเพลงนี้เนี่ยมัน100 ล้านวิวนะคุณ
ร้อย
แต่ว่าหนูไม่ได้ร้องนานแล้วเพราะว่า หนูเต้นเพราะแต่มันปวดหลังค่ะ มันไม่ทามันเด้
ท่าอะไรนะ
โอ้ย
ตอนนั้นยังเป็นเด็กไงตอนนั้นยังวัยรุ่นอยู่
ตอนนั้นโอ้เพลงนั้นไม่แน่ใจว่าอายุเท่าไหร่น่าจะประมาณ
19
ประมาณ
19
18 19เนาะเพราะว่าเพลงนี้ปล่อยหลังจากเพลงผู้สาวขาเลาะไล่มาติดกันนะคะ
เดี๋ยวพูดถึง18 19ตอนนี้26 พีเอฟอีกไม่กี่ปี40แล้วนะ
อะไรนะพูดหน่อยสิ
พีเอฟอีกไม่กี่ปี40แล้ว ตอนนั้น18 19เพลงนี้ใช่ไหม ตอนนี้26พีเอฟจะ40อยู่แล้ว พีเอฟเกิดทันไหมพี่เพลงนี้ผู้สาวขาเฟี้ยวเนี่ยมัวแต่คุยกับผู้หญิงไงเราไม่ตั้งใจทำงานนะ
ใส่มือเศร้าอยู่หมองไหนเลย
นั่นเนี่ย
ใส่
ยืนคุยกับสาวอยู่เมื่อกี้กูเห็นแลกไลน์อยู่
มีความสุขไหมพี่เอฟ มีความสุข เวลาเราอยู่ท่ามกลางสาวๆเรามีความสุขนะ แต่ไม่มีความสุขเท่าเมื่อวานหรอกนะเมื่อวานเรามีความสุขกันยกทีม
ใช่ครับ
เป็นจังไหน
ฮะ
เป็นจังไหน
เป็นจังไหนบูยกแขนบ่ขึ้นนะปวดใจยี่น่าจะเป็นเพราะว่ายี่แหลมนี่แหละโอ้ยเจ็บแห้งบ่ไหว
ผู้สาวขาเฟี้ยวลูกได้ไหม
ผู้สาวขาเฟี้ยวเนาะ
ได้หรือเปล่า
โอเค ขอเคลียร์หน่อยค่ะ
จัดมาเลยฮะ
เดี๋ยวนี้ถือปะ โอเคเอาใหม่นะคะ เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้น้องเฟี้ยวนะคะฟิตฟิตเลยเชียวเฟี้ยวงอกไม่ละ แซ่บแบบนี้สเปคอายหรือเปล่า ถ้าพอได้ขึ้นนะเธอ เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้น้องเฟี้ยวนะคะ ลดละลีลาน้องมาเต้นนะสพิษพาเที่ยวหาไกลเลี้ยวมาผู้สาวขาเฟี้ยว ฮักเดียวคืออาย
มีท่าเต้นไหม
แฟนคลับตัวจริง เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้น้องเฟียวนะคะ เลยเชียวเฟียว แซ่บแบบนี้อายหรือเปล่า ถ้าพอได้เอาเดี๋ยว บทท่านจบเด้เอาไหมแฟนคลับตัวจริงเราต้องร้องได้เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้น้องเฟียวนะคะฟิตฟิตเลย
เชียวเฟียวงอไม่ละ
แซ่บแบบนี้เต็กอายหรือปะ ถ้าพอได้ขึ้นได้ เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้
น้องเฟียวนะคะ ฟิตฟิตเลยเชียวเฟียวงอไม่ละ
แซ่บแบบนี้ บ่จบแล้วกูมาดิ บ่จบแล้ว บ่จบแล้ววนท่อนแรกวนท่อนแรกบ่จบแล้ว
แดนเซอร์จำได้ไหมครับท่า
แดนเซอร์ไม่เคยเต้นเลยนะเพลงนี้
จริงเหรอ
แดนเซอร์เคยเต้นเพลงนี้ไหม
เคย
จริงดิ
ทัน
มา จริงๆเพลงเนี้ยมันมีท่ามันเป็น signature ของ พี่มิวเต้นพี่เอาชื่ออะไรนะ
พี่มิว
ได้ลูกได้เพราะว่าพี่มิ้นเป็นคนเดียวที่เต้นได้เพราะว่าพี่มิ้นแก่สุดในนี้ เอามา
พี่มิ้นแปลกสุดในนี้ลูก
เดี๋ยวนี้เอามาเฟียวนะคะ ฟิตฟิตเลยเชียวเฟียวเงาะไม่ละ แซ่บแบบนี้สเปคอายหรือเปล่า ถ้าพอได้อย่าขึ้นหน้าทายมาเลยเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้น้องเฟียวนะคะ ลดละลีลาน้องมาเต้นนะสะพิดพาเที่ยวหากอายเลี้ยวมาผู้สาวขาเฟียว
เฮ้ยลงอีกลงอีก
ลงอีก
ลงอีก
ผู้สาวขาเฟียวไม่ได้
ลงอีก
ถ้าต้นฉบับเราต้องงอเขาด้วยเขาจะอยู่
ใช่เขาต้องลงด้วย
ผู้สาวขาเฟียวอีกอีก
อีกอีก
อีก บ่ได้
เจเจมานี่
ต้นฉบับที่ถูกต้อง ขาต้องงอหน้าเราห้ามเงยมองเพดานเราต้องมองคนดูและส่งยิ้มเราต้องมองคนดูและส่งยิ้ม ฮะ
เดี๋ยวทำให้ดูทำให้ดู
อ๋อจะบอกว่า
ผู้สาวครับ
เขาเห็ดหยังกับอยากสิเฮ็ดน้ำเนาะ
เฮ็ดให้มันเบิง
เขาอยากเฮ็ดเขาเฮ็ดหยังกับอยากเฮ็ดน้ำอยากจะพูดได้ลืน เอาผู้สาวคาเฟ่
สวยงามมาก เอา บรรยายมึงสัมภาษณ์โคกเฮ็ดใด
มันไม่เหมือนกันนะ
เอาเหรอ
ไม่เหมือนกัน
ไหนคุณทำให้ดูสิ
ฮะ
ทำให้ดูหน่อย
เนี่ยไม่ได้ทำนานแล้วนะ
เอ้ยขอครั้งหนึ่ง
กูไปต่ออีกงานหนึ่งเด้ โอ้ย เอาแล้วลูกได้ไหม พี่ลำไยไม่ร้องเพลงนี้มา7 ปีพี่ไม่ได้เต้นท่านี้มา7 ปีพี่มีงานต่ออีกงานหนึ่งถ้าการนี้พี่หลังดอกพี่ไปโรงพยาบาลเลย พี่แอดมิดเลยเพราะพี่กำลังปวดแขนอยู่พอดี ผู้สาวคาเฟ่
พี่ครับพี่ครับโอ้ เปสนามอยู่ไหนพี่เปสนามอยู่ไหนพี่ โหเมื่อกี้
รถอย่าโบแลนจอดหาอยู่นะ
ทุกคนไม่ได้ยินฮะ
ครับ
ไอ้พี่
เนม
เหมือนแบบเหมือนหยักใยแม่งหลุดจากกระดูกอะ
โอ้ยตอนฉันออกเพลงนะฉันอายุ18เนาะ มันก็ยังพ่อเฮ็ดได้อยู่เว้ยมันก็บ่ได้เฮ็ดมา7 ปี8 ปีแล้วมันก็ให้กูเฮ็ดเอา โอ้ยเจ็บหัวอะไร
สุดยอดมากครับเพื่อน
เพลงอะไรนะเมื่อกี้
สากเฟี้ยว
บอแมนเพลงที่เพิ่นขออีกเพลงหนึ่ง แขนสองข้าง อุ้ยแต่เพลงนี้หนูก็ไม่ได้
ทำไม คนขอเยอะจังเพลงเนี้ย
ไม่คือเพลงนี้หนูไม่ได้ร้องนานแล้วเพราะว่ามันมีช่วงหนึ่งหลังจากปล่อยเพลงอะเสียงแหบแล้วมีท่อนหนึ่งมันสูงมากหนูร้องไม่ได้หนู ปีนคีย์ก็เลยเลิกร้อง
เดี๋ยวนะ ช่วงนี้คนขอเพลงเยอะมากและเป็นเพลงลำไยทั้งนั้นเลยแล้วก็ส่วนมากก็จะร้องไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะฮะ
เอาร้องได้สิมันเพลงเราเองใช่ใช่อ่ะแขนสองข้างนะคะที่รัก
ร้องได้โอเค
เสียงอยู่ใสเสียง อยู่น้ำกันมาตั้งว่า จากปี บอกคิดเลยสิมีมือนี้มือที่ต้องเลิกกัน ตั้งเป้าหมายอนาคตไว้สุดท้ายก็ไปบอดฝันเสียดายเจ็บกระทันหันมือที่เจ้าทิ้งไป ใส่ว่าสิอยู่น้ำกันจนฮอดมือตายใส่ว่าสิอยู่น้ำกันบ่มีเสื่อมคลายคำว่า หากหลายเจ้าคือยกให้เขา แขนสองข้างของเจ้ามือนี้เจ้าออกไปกอดไผแก้มข้างซ้ายของเจ้าเอาไปให้ไผหอมหน้าผากที่เฮาเคยจูบเคยถนอมเจ้าเอาไปให้ไผ ดู เจ้าก็ยกทุกอย่างให้เขาเฮ็ดแทนตำแหน่งแฟน ก็ยกให้เขาทุกอย่างที่เจ้าเคยเฮ็ดกับเขาเจ้าไปเฮ็ดให้เขา เบิด ขอบคุณค่ะ ใส่ว่าสิอยู่น้ำกันจนฮอดเมื่อตายใส่ว่าสิอยู่น้ำกันบ่มีเสื่อมคลายคำว่า หากหลายเจ้าคือยกให้เขา แขนสองข้างข เจ้ามื้อนี้เจ้าออกไปกอดไผแก้มข้างซ้ายของเจ้าเอาไปให้ไผหอมหน้าผากที่เฮาเคยจูบเคยถนอมเจ้าเอาไปให้ไผ เจ้าก็ยกทุกอย่างให้เขาเอแทนตำแหน่งแฟน เธอยกให้เขาทุกอย่างที่เจ้าเคยเหตุกับเขาเจ้าไปเหตุให้เขา เบิด สุดท้ายแล้วก็ต้องเป็นเขา ผู้ที่เจ้าหักบาดใจ ขอบคุณค่ะ โอ้ย บ้านเราสู้สุดๆเหมือนกัน แดนเซอร์ว่าสู้แล้วนักร้องว่าสู้แล้วด้อมแห่งสู้คัก ยุใส่กับไปได้เบิร์ดเด้
เออ ไปน้ำสมองไงวะ
ไปได้น้ำสมองแล้วก็เต้นคักก็หางเครื่องได้นี่ ครับครับขอบคุณครับขอบคุณครับ โอเคเพลงเก่าๆผิดพลาดไงขออภัยนะคะเพราะว่า
ลืมเบิดแล้ว
ช่วงนี้เสียงแหบเนี่ยจักหน่อยขอบคุณครับ ขอเพลงอีกบอ ขอเพลงอีกแล้วลูกเพลงอะไรครับลูกอยากฟังเพลงอะไรเอ่ย จือบอ ฮะ บอจือบอ บอจือบอบอบอจือบอบอจือบอกับจือบอนี่เพลงเดียวกันบอ เดี๋ยว ครับได้ครับลูก พี่ร้องเพลงได้พี่เป็นนักร้องลูกแต่วันนี้พี่เสียงแหบนิดนึง อุ้ยแม่ เด็กหน่อยถามว่าพี่ร้องเพลงได้ไหมวะ มือนี่เสียงแหบเขาจะยุดแต่ที่ผ่านมามันถือขี้บ่ เอาน้องคือถามว่าพี่ร้องเพลงเป็นไหม เอ๊ะแปลกๆเนี่ย แปลกๆเนี่ยพี่ร้องเพลงเป็นไหมพี่พอร้องได้อยู่เพลงจือบ่อใช่ไหมลูกแต่ว่าพี่ลำไยไม่ได้แกะนะพี่ลำไยร้องได้ แค่ ท่อนเดียว
แต่มินร้องได้
ได้เป็นคนแพ้ตั้งแต่บ่ทันบอกฮักได้เป็นคนฮักเป็นได้ก็แค่ในฝันจบแล้วเอาสารก่อนหัวใจแหลกลาน ปิดตำนานหาเขาข้างเดียวอยู่ซื่อๆก็ได้ซื่อเพื่อเอาใจไปหามองเจ็บเพียงแค่ปลายเล็บเขาก็ยังบ่แลบ่เลี้ยว ใจมันบ่เปรี้ยว เจ้าของคำเดียวว่าเจอบ่ ร้องไห้คือพี่เสียงดีใช่ไหมลูก เด็กหน่อยคือไห้หรือว่าโอ้พี่ไม่น่าเป็นนักร้องเลย
ไห้เลยบ่
ไห้เลยแล้วบ้างหนึ่งหันสงสัยฉันจะลองซึ้งใจแห้ง
ซึ้งใจใน
มีอยู่สองอย่างหนึ่งคือซึ้ง สองคือมันไม่ได้จริงๆพี่
เฮ้ยซึ้งซึ้งซึ้ง
โอเคเดี๋ยวฟังเพลงช้าอีกเพลงนะคะที่รักขาเป็นเพลงของลำไยเองเนาะสถานะแค่คนคุยส่งเสียงหน่อยเลย กันสุมือจนหูสึกดี ก็บ่มีหยังเปลี่ยนไป จากมือนั้นที่เธอเข้ามาอยู่ในใจ เป็นเวลาสิฮอดปี ความฮักที่มีในใจ ก็เริ่มสลายแล้วตอนนี้ แต่เธอยังมีท่าทีบ่อยากชัดเจน บ่กล้าเปิด ถ้าคือเป็นจังสี ตัวกันไปเมื่อสันติพอยเฮาดีใจ ก็เฮาแค่คนคุย เหตุทุกอย่างก็คือแฟน แต่พอมีสิทธิ์ควงแขนเปิดโต เป็นคน ของใจก็เฮาแค่คนคุย เขาพอคนคุยไหม ถึกใจเขาก็แท้หอไปเขาสิคุยกับเฮาโดนปันใด มันบ่สำคัญบ่เป็นคนที่ใช่ก็เป็นได้แค่คนคุย ขอบคุณค่ะ บอกกล้าเปิดต่อไปใส่น้ำกันก็ย่านคนเห็นเธอคือเป็น จังสี ตัวกันไปเมื่อสันติพอให้เฮาดีใจ ขอบคุณค่ะ ก็เฮาแค่คนคุย เหตุทุกอย่างก็คือแฟน แต่บ่มีสิทธิ์ควงแขนเปิดโต เป็นคนของใจก็เฮาแค่คนคุย เขาพอคนคุยไหม ถึกใจเขาก็แท้หอไปเขาสิคุยกับเฮาโดนปันใด มันบ่สำคัญบ่เป็นคนที่ใช่ก็เป็นได้แค่คนคุย เขาสิคุยกับเฮาโดนปันใด มันบ่สำคัญบ่เป็นคนที่ใช่คบบ่ได้ได้แค่คุย ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ครับ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ แดนเซอร์หายเหนื่อยยัง เอ้าบ่ท่านเศร้าเมื่อยอยู่บ่ หายเหนื่อยยัง หายเหนื่อยแล้ว ยังไม่เหนื่อยเลยเหรอ เอ้าสาวกันตึมมา
เฮ้ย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 
โอ้เนียงเอ้ยอายเพิ่งเคยได้พาใจเงาผ่านมา มาเมืองสุรินทร์เห็นวัฒนธรรมงามตา เนียงโบกลีนา พูดจาภาษาคำแม่ เอ้ยเนียงละอ สนอเสียงสะอคมคำไรรำงามแท้ อจัดอายจัดอายลงหักสาวขแม่ หัวใจอายแพ้ตั้งแต่แรกพบสบตา สาวกันตรึมยุคใหม่สีสันแดนอีสานใต้พนมบ้านไกลได้มาพบพา ระนบติงตองรำตักกะแตนตามข้าวนี่นา อ่อนแอนเอวบางน่ารักน่าชังดังอัปสรา ดอกดินกลิ่นทุ่งกุหลาบอยากบอกเนียงว่าบองสลานจัดจัด เฮ้ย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  เจิด เอ่ยเนียงสนมเสน่ห์เจ้าหอมดนใจอายไปพัน กราบไหว้วอนขอพ่อสุริยวรมัน ขอเนียงเจ้านั้นสลันบองเอาสักคน เฮ้ยเฮ้ย หากบุญนำพามีวาสนาคงได้หวนมาอีกคน จะสร้างทางฝันกลับมาเพื่อเจอหน้ามนเสียงซอคู่เสียงกลองโทนยังคงมีมนต์ละบอกเคยสางสา พรึมเจ้าพรึมพรึมสาวกันตรึมยุคใหม่สีสันแดนอีสานใต้มนมบ้านไกลได้มาพบพากระนอกเต็งต้องรำตักกะแตนตำข้าวในนา อ่อนแอนเอวบางน่ารักน่าชังดังอัปสรา ดอกดินกลิ่นทุ่งกุหลาบอยากบอกเนียงว่าบองสลัน ฮิฮิฮิ ขอบคุณค่ะ เอาเดี๋ยวพาพี่น้องพี่ไม้ไปเล่นเด้งดึงเนาะช่วงนี้เนาะ เฮ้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  ครับ โอเค ตามหาอายทั่วงานก็บ่เห็นน้องทำใจเย็นๆก็ยังบ่เห็นหน้าอายสอบถามคนอื่นเขาบอกบ่เห็นละพี่ชายน้องแห้งเจ็บใจหลายแต่สาวจะสายบ่เห็นอายมา บ้านพี่สิงน้องก็ยังตามหาเลี้ยวไปทางชิงชาก็ยังแนมหา บ่พอเจ็บใจแท้เด้จนว่ายังเสน้ำตะแค่จะรอป้าบ่อยากเห็นอาบัดมาพออายมารอไอ้น้ออยู่ข้างเด้งเด้อ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นัดกันอยู่ข้างสไลเดอร์นัดกันอยู่ข้างสไลเดอร์ก็เลยมาเจออยู่ข้างเด้งดึงเอ้า
อะเด้งดึงอ่ะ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 เด้งดึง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 
ตกตะลึงอายมีคู่แล้วคู่แล้วไอ้คู่แล้วคู่แล้วใจเลยเอาแต่เอาให้บ่เศร้าเจ็บใจเราเขามาเป็นคู่น้องเจนดูอยู่ข้างแดงดึงตกตะลึงน้องมาหยุดเกิดสัญญาณเจอบ่เห็นอายบ่เห็นอายเออ ตามหาอ้ายทั่วงานก็บ่เห็นน้องทำใจเย็นๆก็ยังบ่เห็นหน้าอายสอบถามคนอื่นเขาบอกบ่เห็นละพี่ชายน้องแห้งเจ็บใจหลายแต่เศร้าจนสายบ่เห็นอายมา บาดที่สิงน้องก็ยังตามหาเลี้ยวไปทางชิงช้าก็ยังแนมหา บ่พอเจ็บใจแท้เดีจนว่ายังเสน้ำตะแค่จะรอป้าบ่อยากเห็นละพัดมาพออายมารอให้น้องอยู่ข้างเด้งเด้อ เฮ้ยเฮ้ย นัดกันอยู่ข้างสไลเดอร์นัดกันอยู่ข้างสไลเดอร์ก็เลยมาเจออยู่ข้างเด้งดึง
ดึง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 
นัดกันอยู่ข้างสไลเดอร์นัดกันอยู่ข้างสไลเดอร์ก็เลยมาเจออยู่ข้างเด้งดึง
ดึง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 
โอ้ ที่พ่อขืนมาห้องเพลงซอยกันนี่มึงไล่สดอยู่บ่
นัดกันอยู่ข้างสไลเดอร์
เขาจ้างมาลองเพลงนักร้องใต้มายืนไล่สดยังอยู่นี่
เอาหลอกเพลงอยู่ได้นี่ของไอ้ต้นเนี่ยนะ
โอ้ นัดกันอยู่ข้างสไลด์มาซอยกันแล้ว
เอาเราสองคนมาซอยด้วย เต้นกันเต้นแน่
น่าจีดีครับ นัดกันอยู่ข้างสไลเดอร์นัดกันอยู่ข้างสไลเดอร์ก็เลยมาเจออยู่ข้างเด้งเฮ้ย
ให้จากไหนก่อน ยังไงนะ
ถามไผ
อ๋อโอเคได้
โอเคอ่ะนัดกันอยู่ข้างสไลเดอร์นัดกันอยู่ข้างสไลเดอร์ก็เลยมาเจออยู่ข้างเด้งเฮ้บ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  เออเออเออ โอเค เป็นตาเบิ้งบ่ล่ะแม่ เป็นตาเบิ้งบ่หรือว่าเป็นตา
เป็นอูดลูด
เป็นอูดหลวดคือจังหมูเบิ้งเบิ้งหมูเด้งเนี่ย
ว่าแม่นเฉียดหมู
บูจี้ คน
ฮะครับผม ครับขอบคุณครับ อยากให้พี่มินร้องเพลงเมลอนเหรอลูก
เมลอน
อยากให้พี่มินร้องเพลงเมลอน แฟนคลับพี่มิน ครับ ได้ลูก ฮะ
ลำใหญ่ สวย
มาก
โอเค โห กว่าจะผ่านไปแต่ละตัวกูลุ้นแทบตายเมื่อกี้
ขอบคุณนะคะเขาบอกว่าเด็กจะไม่โกหกจ้า
อ่า
โอเคได้ค่ะ นัดกันอยู่ข้างสไลเดอร์นัดกันอยู่ข้างสไลเดอร์เลยมาเจออยู่ข้างเด้งเฮ้ย
เด้งดึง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 
ตกตะลึงอายมีคู่แล้ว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 แล้วแล้วให้บ่เศร้า แต่เราเขามาเป็นคู่น้องอยู่ดูอยู่ข้างเด้งดึงตกตะลึงน้องมายืนเจอสัญญานะเจอบ่เห็นอายบ่เห็นอายเออ ขอบคุณค่ะ ครับ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ หมดรอบสำหรับหมอลำฝ่ายยิ่งต่อไปเป็นหน้าที่ของหมอลำสิ่งฝ่ายซ้าย
โดย
หมอลำซิ่งฝ่ายซ้ายจะพาเต้ย
ได้ครับ